สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าก็จะมาทำเล็บลาย หินอ่อนนะคะ บนมือตัวเองนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการทำเล็บลายหินอ่อนแบบง่ายๆนะคะ ตัดหนังอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้ก็เป็นการลง น้ำยาไล่ความชื้น แล้วก็เป็น พาร์เมอร์นะคะ เพื่อยึดเกาะ คลิปนี้ก็จะเป็น คลิปต่อจากการตัดหนังแต่ป้าเอามาแยกกันนะคะ เพราะว่าเพื่อให้มัน ไม่ยาวจนเกินไปนะคะ ป้าก็มาทำเป็นอีกคลิปหนึ่ง เป็นการต่อแบบ Pvc เว้นโคนนะคะ วันนี้ ก็ เอามาฝากกันก็ไม่ได้ทำ เล็บตัวเองก็ ประมาณเป็นเดือนได้แล้วนะป้าเนี่ย ขั้นตอนต่อไปนี้ก็ทาเป็นเบสนะคะ ก็อยากให้คนแบบชมกันแบบเพลินๆนะคะ ทีนี้ก็เป็นการเตรียมขั้นตอนเตรียม Pvc นะคะ กะวัดไซส์อะไรกันมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการเจียนะคะ เจียใต้ ข้างล่าง นะคะ เพื่อให้มีความคงทน อันนี้ก็เป็นเจลกาวนะคะ กาวต่อ Pvc นะคะ ตามสไตล์นะคะ ทาที่เล็บจริงด้วยนะคะ แล้วก็ทาบน Pvc ด้วยนะคะ ก็อันนี้ก็ต้องขออภัยกันไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ ว่าขั้นตอนการติดเนี่ย ป้าพะวงอยู่กับการติด ทิปนะคะ มันก็จะหลุดโฟกัสไปนิดนึง ต้องขอโทษขออภัยนะคะ อ่า ก็จะเห็นบ้างบางนิ้วอะไรอย่างเงี้ย ป้าก็พยายามตัดต่อให้มันแบบ ให้เห็นการ ต่อ Pvc จริงๆ แต่ว่าคือถ้าป้ามัวแต่พะวง กล้อง กลัวมันเบี้ยว ป้าก็ต้องตั้งใจแบบ จริงๆนะคะ ก็เลยทำให้แบบมันหลุดโฟกัสไปนิดนึง เดี๋ยวเอาไว้เที่ยวหน้าทำอีกครั้งจะพยายามเอาแค่นิ้วเดียวเลย ตั้งใจให้ดูแบบ เต็มๆเลย อันนี้มันเหมือนพะวง เราพะวงนะคะ ก็ต้องขออภัยจริงๆ ก็พยายามทำอีกนะ ทำให้ได้แบบ เห็นนะ คือป้าก็จะเว้นห่างโคนประมาณสักหนึ่งมิลสองมิลนะคะ กันกาวมันไหลขึ้นไปด้วยนะคะ กันกาวไหลขึ้นไปด้วย แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการเจีย เจียออกอยู่ตรงช่วงระหว่าง ขอบเพื่อเวลา ทำการติดไปแล้วจะคงทนนะคะ ไม่ไปเกี่ยวผมเกี่ยวอะไรแล้วแบบทำให้หลุดง่าย เราก็จะเว้นออกมาจาก โคนเล็บประมาณสักสองมิลนะคะ เผื่อกาวล้นออกไปด้วย เพราะป้าทาทั้งเล็บ ทาทั้ง Pvc นะคะ มันก็เลยแบบ มันก็จะมีส่วนเกินออกมาเยอะ แต่เนี้ยพอมัน พอมันล้นปั๊บ มันจะไปเติมเต็ม แต่ แต่ไม่ มันจะไม่ไปเป็นปัญหาสำหรับ การที่เราจะเจียขอบอีกทีหนึ่ง มันก็จะไปเติมหน้าเล็บให้เต็มพอดีเลย กลายเป็นว่าป้าไม่ต้องเติมโคนอะไรมาก มันก็จะไปเสมอเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะคะ ก็ค่อยๆทำไปค่ะ เดี๋ยวก็เก่งเนาะ อันนี้ก็ถึงขั้นตอนการเก็บขอบแต่งทรงนะคะ หากสังเกตนะคะ ป้าจะใช้นิ้วโป้งพยายามคอยกดขอบข้างๆนะคะ ให้เนื้อเรามันลงไป หรือช่วงที่เราต่อ Pvc เนี่ย มันจะไปติดกับเนื้อขอบข้างๆ แล้วเรากดให้กาวเขาหลุดออกจากเนื้อนะคะ แล้วเราก็ทำการ ตะไบเพื่อ เพื่อจะให้ซอกซอนไปเก็บส่วนเกินได้นะคะ อันนี้ก็เอามาฝากกันนะคะ เก็บให้สวยนะคะ ขั้นตอนนี้ ทรงจะบานออกหรือจะดูสวยไม่สวยตรงนี้ก็สำคัญนะคะ เน้นให้ดีเลย ทรงจะได้ไม่บานนะคะ บางที นิ้วลูกค้าเขาใหญ่อยู่แล้วโตอยู่แล้วไปต่อ Pvc เต็ม เป็นทรงตรงทรงกระบอกอย่างเงี้ย ถ้าไป นิ้วใหญ่อยู่แล้วทรงเล็บไม่ช่วยเลยเนี่ย มันจะทำให้หน้าเล็บกว้างและบาน ซึ่งป้าว่ามันไม่สวยนะ ป้าก็พยายามแบบปรับเอามาใช้ลองดูซิกับเราเอง กับตัวเราเองก็หัดก็ฝึกนะคะ จริงๆอะ ฟอร์มของ Pvc เนี่ย ถ้าเราแปะไปแล้วอะมันทรงไหนมันก็ทรงนั้น มันอยู่ขั้นตอนการตะไบของเราด้วยนะคะ การเจียขอบข้างนะคะ ตัวนี้ก็สำคัญนะคะ เนี่ยที่กำลังเจียอยู่นะคะ เก็บขอบ Pvc แล้ว ส่วนข้างๆที่มันเกินออก นะคะ เราก็ตะไบให้มันเข้ามาด้วย มันจะเป็นการ ตะล่อมให้ทรงมันอยู่ ใน curve ที่สวยงามไม่บานออกนะคะ ตั้งแต่หน้าเล็บลงมาเลย ตั้งแต่ช่วง หน้าเล็บจนไปถึงปลายเล็บทรงมันก็จะสวยนะคะ นิ้วป้าไม่ใช่เล็กนะ นิ้วป้าใหญ่นะคะ นิ้วของป้าใหญ่นะ ถ้าต่อทรงกระบอกนะมันก็จะมีความใหญ่ ตามทรง แต่ มันก็จะไปใหญ่แบบบานไม่เป็นทรงไม่ได้เนาะทุกคน มันต้องแบบ ถึงมันจะเป็นทรงเหลี่ยมก็จริง มีความหน้ากว้างของเล็บก็จริง แต่ แต่ทรงมันก็จะต้องสวย ป้าคิดอย่างนั้นนะคะ เป็นความคิดเห็นของป้าเองนะคะ เราก็มาดูกันเวลามันออกมาแล้วอะ มันจะต่างกับเวลาเราทำเล็บทรงอัลมอนด์ เขาจะเรียวสวย มน นิ้วเราก็จะดูเล็ก แต่สำหรับบางคนลูกค้าเขาหน้านิ้วใหญ่ หน้าเล็บกว้าง แต่เขาชอบทรงเหลี่ยม เราจะทำยังไงให้เล็บเขาดูสวย นี่ก็เป็นปัญหาของช่างเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ เราก็พยายามฝึก ให้มันดูทรงสี่เหลี่ยมก็จริงอะ แต่จะต้องสวย จะต้องอยู่ใน ทรงที่มันแบบ balance กับ ตัวเล็บ หรือถ้าเล็บลูกค้าใหญ่เราก็ต้องพยายามปรับให้มันดูแบบ สมส่วนนะคะ บางทีป้าเห็นเนาะ คือเราไปเห็นเขาทำเราเห็นแล้วมันเออทรงเหลี่ยมก็จริงแต่มันยังดูบานออกไปอีก มันก็ทำให้เล็บใหญ่ขึ้นไปอีก อันนี้ป้าก็เลยเอามาปรับใช้กับตัวเองนะคะ เราไปดูคนนั้นคนนี้แหละ ป้ามาปรับนะ พยายามนะคะ สำคัญนะขอบข้างการตะไบ ตะไบขึ้นไปให้ถึงโคนเลยนะคะ เหมือนเหมือนว่าดึงลากยาวขึ้นไปให้มันเก็บช่วงข้าง นะ ทุกคนสังเกตนะคะ ป้าจะดึงขึ้นไปให้ถึงช่วงข้างเลย เพราะมันมีความสำคัญ ในการเก็บทรงไม่ให้มันบานออก เพราะจะต้องจินตนาการภาพนะคะ เวลาเล็บทรงมันกว้างไปแล้ว ถ้าไม่เก็บขอบดีๆข้างๆในระหว่างข้าง ข้างขอบเล็บเนี่ย เจอน้ำยาเข้าไปทาไปอีกหลายชั้นหลายชั้นเนี่ย มันต้องบานออกอยู่แล้วค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วตะไบให้มันเข้าไปให้ ให้ ให้มัน พอเหมาะอะ พอเหมาะอย่าบางเกินไปนะคะ ก็ให้มันอยู่ในความพอดี แต่มันก็ต้องดูทรงเผื่อว่าถ้าเราทาออกมาแล้วอะ ถ้ามันเกินออกมา มัน มันก็ยังพอดี มันก็ยังอยู่ในทรง แต่ถ้าเราไม่วางแผน มันจะออกมาลักษณะ เราทำพอดีเที่ยวแรกปั๊บ พอหลังจากทาไปแล้วมันพองออกมาอีก เพราะว่ามันมีน้ำสีแล้วทาไปอีกสองรอบสามรอบอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ทรงมันเสีย อันนี้ป้ามาฝากกันนะคะ เพราะป้าเจอกับตัวเอง ป้าก็เลยมาแชร์เนาะ ก็ไม่ได้สอนนะคะ แต่แบบแชร์ให้เผื่อเอาไปใช้ไป อะแดปใช้ หรือคนที่กำลังหัดอยู่ ก็จะได้เอาไปแบบปรับทรงให้มันสวย เราทำเล็บตัวเราเองเนี่ย แต่เราก็ทำให้เขาทรงสวยขึ้นได้ นี่ก็มาฝากกันนะคะ นี่ก็เป็นการเจียนะคะ เก็บส่วนเกินข้างล่างนะคะ เพื่อความสวยงาม แล้วก็ทำให้ลูกค้าไม่ อึดอัดนะคะ มันจะไปค้ำไปกดกับเนื้อเรา เราก็พยายามเก็บกาวที่มันล้นออกมา ให้เรียบร้อยนะคะ เจียตะไบบัฟ ทำให้หน้าเล็บเรียบแล้วก็ มาลงเบสกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เห็นไหมคะทุกคน เบสมาอีกแล้วหนึ่งรอบ เบสไปแล้วหนึ่งรอบก็ต้องจินตนาการนี่ป้าเก็บแบบ แทบจะเหมือนเล็บจริง ข้างๆมันจะเป็นลักษณะเรียบ เหมือนเล็บจริงเลย แต่ส่วนเกินก็คือ ส่วนที่เกินออกมาก็จะเป็นทิป ก็คือมันมีเนื้อกาวอยู่ข้างใต้อยู่แล้ว เราไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะป้าก็ทาทั้งเล็บจริง แล้วก็ เล็บ Pvc มันก็เหมือนจะเป็นลักษณะเหมือนต่อเจลไปเลยอะค่ะ มันมีความหนาในตัวอยู่แล้ว อันนี้เป็นเทคนิคของป้าส่วนตัวนะคะ ก็มาแชร์กันเนาะ ป้าไม่ใช่ ครูสอนหรือ เป็นแบบมืออาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็มาแชร์กันเนาะ อย่าว่ากันนะคะ ไหนผิดไหนถูกก็ต้องขออภัยเนาะ ทำตามความเข้าใจของเรา แต่ให้มันงานมันออกมาสวย นี่คือ เอ่อ วิธีของป้านะคะ อันนี้ก็ป้าก็ทา สองถึงสาม รอบนะ จำไม่ได้ ก็ป้าก็จะตัดตอนให้มันแบบรวดเร็วกระชับฉับไวนิดนึงนะคะ ขั้นตอนนี้ เป็นสีขาวนมนะคะทุกคน ทาลงไปค่ะ เข้าให้เข้าขอบ แต่สีพวกนี้มัน ไม่ ไม่ใช่ขาวแบบ ขาว ขาวจริงๆเลยทายากนะ สีอย่างนี้ยังพอได้ ไม่ ไม่ยากมาก มันมีความแบบ ละมุนอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว อย่างขาวแล้วมันเข้มข้นก็ต้องทาให้เนียบจริงๆ เขาบางนะคะ เป็นเนื้อคล้ายจะเป็นไซรัปเนี่ยเราก็ต้องค่อยๆใช้พู่กันตวัดตวัด ตวัดยกตวัดยกนะคะ ไปตวัดกดเส้นเป็นเส้นนะคะ ตวัดยกเบาๆ ตวัดยก ตวัดยก ทำให้เนื้อเจลเรียงตัวนะคะ อ่า รอบหนึ่งรอบสองมันไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวรอบสามเราเก็บแล้วมันจะเนียน แต่เราก็ต้องเนียนตั้งแต่รอบหนึ่งสองสามนะคะ แต่มันอาจจะไม่ได้สม่ำเสมอ เดี๋ยวเรามาเก็บในรอบสามให้มันเนียนเป็นเนื้อเดียวไป สังเกตว่าตวัดไปเยอะหน่อยให้สีเขากระจายแตกตัวไปได้ทั่วนะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นการเตรียมสี หินอ่อนนะคะ อันนี้ ป้าจะมีสีน้ำเงิน สังเกตว่านิ้วยังไม่ได้ทาสีนะคะ คือป้าทำลัดขั้นตอน ป้าผสมสีรอไปก่อนแล้วยังไม่ได้ทาสีขาวนึกขึ้นได้เอาย้อน เดี๋ยวมาตัดต่อเอาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สีน้ำเงินเข้มนะ น้ำเงิน น้ำเงินออกจะเป็นเนื้อแบบไซรัปนิดนึง ก็ไม่เชิง บางจ่อยนะคะ แต่ก็ มันจะออกเป็น แววแวว glitter นะคะ ก็จะมีอยู่โทนใกล้เคียงกันตามสไตล์สี หินอ่อนนะคะ ทุกคนจำไว้เลยเนาะ สีของหินอ่อนต้องใช้โทน สามโทนสี ขึ้นไป นะคะ เพื่อความมีมิติ ใส่สองสีป้าลองนะ ไม่สวย ใส่สองโทนยังไงก็ไม่สวย ต้องให้เป็นสามอะทุกคน มันจะลงตัว ให้เป็นโทนเดียวกันเนี่ย มันจะมีความละมุน อ่า ร้อยแล้วนะคะ ก็ ใช้ไม้ดอทนะคะ วนตวัดไปตวัดมาเนาะ ป้าก็มาลงให้ดูละ ก็คือ เอาแปรง เสย สีที่อยู่บนจานนะ ป้าก็ตัดต่อ มันข้ามไปบ้างอะไรไปบ้างก็ ก็คือเอา ไม้ดอทคนตวัดซ้ายตวัดขวาตามที่มันมีคลิปวิดีโอทั่วไปเนาะ ป้าก็ทำไปแล้วขั้นตอนนี้ตอน ที่เป็นไตเติ้ลตอนแรกนะคะ ก็มา ผสมกันแล้วก็ สีก็จะออกมาเป็นแบบนี้ น่าได้ออกมาแล้วนะคะ ก็จะมีความเป็น หินอ่อน นะ ก็จะใช้ glitter แอม ทองเปลวนะคะ ทอง สีมันจะออกเป็นสีทอง สีทองเหลืองเลยกับสีแบบ สีทองแบบจืดๆ มันเหมือนสี สีเมทัลลิก มันก็ยังไม่เชิงนะ มันจะออกทองนิดๆ เมทัลลิกก็ไม่ใช่ แต่มันจะจืดกว่าทองหน่อย ป้าใช้สองโทนนะคะ ใส่เป็นตัว glitter คลิปนี้อาจจะดูไม่ประติดประต่อนะคะ เพราะว่ามันเป็นการตัดทำคลิปสองวัน ก็ต้องขออภัยอีกแหละนะคะ เพราะว่า ถ้าจะทำยาวไปรวดเดียวมันมันจะไม่ค่อยสวย ป้าทำตัดต่อนู่นตัดต่อนี่มันเหมือนมีความกังวลทุกคนอาจจะต้องเข้าใจนะคะนิดนึง ถ้าอย่างเราทำเล็บของเราโดยธรรมชาติจริงๆ เราจะไม่มีกล้องอยู่กับตัวเรา แต่ถ้าป้าทำคลิปอย่างเงี้ยมันมัน มันพะวงค่ะ ถ้าทำยาวไปเลยมันจะหลุดโฟกัส กล้องเกิ้งมันจะไม่ได้มุมที่ดี นะคะ พยายามแบ่งป้าพยายามแบ่งงานบางทีแบบสมองมันไปได้แบบ ในช่วงเริ่มต้นมันจะดี ภาพจะออกมาดีไม่เกินครึ่งชั่วโมง ลากยาวไปถึงชั่วโมงเนี่ย ภาพจะหลุดโฟกัสบ้างอะไรบ้างเนี่ย ป้าพยายามรู้ตัวเองนะ เว้นทำสักสองวันก็คือ มันถ้ามันเครียดมันตึงเราก็ต้องเว้น ป้าก็ต้องหยุดก่อน มันภาพมันออกมาไม่ดีแล้วก็ตัดต่อยาก แต่ทีเนี้ยเป็นการทำแบบทำคลิปสองวันเป็นครั้งแรก การตัดต่อมันเนี่ยอาจจะยังไม่เชื่อมโยง แต่เดี๋ยวป้าจะไปปรับ ประยุกต์นะคะ ใช้ให้มันเชื่อมโยงกันมากกว่านี้ อันนี้ก็เป็นครั้งแรก ป้าก็ต้อง ขอแบบ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ มันยังไม่ smooth ก็เดี๋ยวจะพัฒนาขึ้นไปอีก สำหรับคนที่ต้องการเรียนต้องการรายละเอียด detail เนี่ย ป้าต้องขออภัยจริงๆ แล้วเดี๋ยวป้าจะ ปรับปรุงให้มันดี คือตอนนี้ป้าก็ มีความเข้าใจในการทำงานของ เอ่อ YouTube แล้ว ก็คือเราพยายามป้อนคลิป แต่ว่า เราก็จะไม่ตึงเครียดกับเขามาก เราก็จะมีความแบบรีแลกซ์มากยิ่งขึ้น ป้าก็พยายามทำให้มันแบบใจเย็น ทำให้มันดีอะไรแบบเนี้ย ก็ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ทำแบบ อ่า สองวันเลย อัดคลิปสองวันเลยนะคะ ก็ ใช้เวลานิดนึง มันก็จะได้ออกมาสวยนะ เล็บมันก็จะออกมาดูดีนะ ป้าก็มองว่า เออ มันก็ออกมาดี เมื่อเรารู้ตัวเราว่าเราทำได้แบบนี้เราก็ต้อง ทำความเข้าใจกับตัวเอง อยากทำคลิปออกมาให้ดีนะ ป้าพยายามพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนไม่อยากอยู่กับที่อ่ะ อยากให้ทุกคนได้ชมคลิปวิดีโอที่มันดูสวยงามขึ้น เป็นดูเป็นแบบมืออาชีพมากขึ้น แต่ป้าก็พยายามนะคะ ทุกคนก็ต้องเข้าใจเนาะ <laughs> ก็คือ มันได้อย่างนี้ก็เดี๋ยวเที่ยวหน้าพัฒนาขึ้นไปอีกนะ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าได้ทำคลิปวิดีโอดีๆ มาเป็นเพื่อนฝึกมือหรือเป็น สำหรับชมเพื่อการบันเทิงก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ป้าก็ต้องไปก่อน ก็ขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สวยงาม ทรงสวยนะคะทุกคน มันทรงเหลี่ยมเนี่ย ถ้าทำไม่ดีมันบาน ดูนิ้วป้าไม่ใช่คนนิ้วเล็กนะคะ นิ้วใหญ่นะ พอทำทรงเหลี่ยมแล้วอะ อันนี้ก็ได้มาฝากกันนะคะ ก็วันนี้ไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย